ในนามของโรงเรียนประสาทวิทยาคาร ต้องขอขอบพระคุณ นายชนะศึกจินดาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนประสาทวิทยาคาร
นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลช่อทองกวาวเกียรติยศ ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุด สิบ อันดับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีรายนามดังต่อไปนี้ นายธีรเทพหานทองผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า นายธีรพัฒน์อินทรเดชผลการเรียน สามจุดเก้าแปด นางสาวคณิษฐาบูรณะผลการเรียน สามจุดเก้าเจ็ด นายกิตติศักดิ์สมปองผลการเรียน สามจุดเก้าเจ็ด นางสาวประภาวดีโกดหอมผลการเรียน สามจุดเก้าหก นางสาวจิรัตน์พิสิทธิ์หมายเจริญผลการเรียน สามจุดเก้าหก นางสาวฉันชนกเสริฐขุนทศผลการเรียน สามจุดเก้าหก นายอภิรักษ์บุญทันผลการเรียน สามจุดเก้าหก นางสาวจิดารัตน์มณีณัฐธิดาผลการเรียน สามจุดเก้าห้า และนางสาวกัญญาภัคแสงดังผลการเรียน สามจุดเก้าห้า นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับรางวัลช่อทองกวาวดีเด่น ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุดของห้อง มีรายนามดังต่อไปนี้ นางสาวนีรนุชเสมอภาคผลการเรียน สามจุดเก้าศูนย์ นางสาวสิริญญาฉายเพชรผลการเรียน สามจุดเก้าหนึ่ง นางสาวบัวขวัญขวัญใจผลการเรียน สามจุดแปดเจ็ด นางสาวนรมนเห็นชื่อผลการเรียน สามจุดห้าสอง นางสาวกัญญาณีชัยภาผลการเรียน สามจุดหกสาม นางสาวกัญญารัตน์แซ่กู่ผลการเรียน สามจุดห้าศูนย์ นางสาววิธิดาสุรสรผลการเรียน สามจุดเก้าสาม นางสาวศิรพัฒน์สอนปิยภัยผลการเรียน สามจุดเก้าสาม นายพานุวัฒน์ซื่อสัตย์ผลการเรียน สามจุดห้าสาม นายธนกรตีทองผลการเรียน สามจุดเจ็ดหนึ่ง นางสาวกฤติกาสุทธิศักดิ์ผลการเรียน สามจุดเก้าสี่ นายตินภพสุดยอดสุขผลการเรียน สามจุดแปดสอง นางสาววรัญญาเข็มเคลียร์ผลการเรียน สามจุดแปดสาม และนางสาวรัตนาพรราชพฤกษ์ผลการเรียน สามจุดเก้าสอง
ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษา
ศศิประภาประเสริฐศรี นางสาวภัทรวดีพันธสา นายชา
นางสาวปพิชญา บุญเรืองรอด นายธนวรรณ สายรัตน์
ตามเสมอ เปรียบเสมือนกับชีวิตคนเราจะต้อง ผ่านพบกับอุปสรรคนานาประการ ว่าวจะลอยขึ้นสูงได้ เกิดจากลมต้าน การศึกษาก็เช่นเดียวกัน กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จ จนถึงวันนี้นั้น เราผ่านอุปสรรค มานานับประการ แต่ในวันนี้ยังไม่ใช่ที่สุดของ การสำเร็จการศึกษา เรายังมีอนาคต ยังมีทิศทาง ที่ต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า การรับใบ ประกาศนียบัตรในวันนี้นั้น เป็นแค่ความสำเร็จเบื้องต้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราทุกคน ได้ใช้ประโยชน์ จากใบประกาศนียบัตรฉบับนี้ ให้สูงสุด ถ้าหากว่า เราไม่ได้เพิ่มความเพียร ความพยายาม ความตั้งใจ ความวิริยะอุตสาหะลงไป ประกาศนียบัตรฉบับนี้จะไม่มีคุณค่าอะไรเลย จะสู้ตั๋วชมภาพยนตร์ซึ่งมีมูลค่าไม่เกินร้อยไม่ได้ จะสู้ตั๋วรถโดยสารไม่ได้ เพราะการที่เรามีตั๋วภาพยนตร์อยู่ในมือ ตั๋วรถโดยสารอยู่ในมือ แสดงว่าอย่างน้อย เราได้ดูภาพยนตร์ เราได้โดยสารรถ ไปตามเส้นทางที่เราจะก้าวไป แต่ใบ ประกาศนียบัตรฉบับนี้ ถ้าหากว่า เราไม่เพิ่มความพยายาม มันจะสูญเปล่าและไม่มีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้อยากจะให้พวกเราใช้เป็นจุดเริ่มต้น ในการที่เราจะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสของพวกเรา เรียนดีมีความสุข จะมีคุณค่ายิ่งขึ้น นอกจากเราจะมีความสุขแล้ว ถ้าหากว่า เราทำให้คนรอบข้างมีความสุข มันจะทำให้ สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น ในการเรียนของเรานั้น นอกจากเรามีความสุข เราต้องทำให้ครูบาอาจารย์มีความสุข ก็คือเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข ก็คือเราต้อง เลี้ยงตนเอง เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อ เลี้ยงแม่ได้ และที่สำคัญ ทำให้สังคม ทำให้ประเทศชาติมีความสุข ก็คือการเป็นเด็กที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้ ต้องขอชื่นชม ลูกๆนักเรียนชั้นม หก ทุกคน ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เมื่อวาน ผอ.อยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ห่างจากนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เกือบ สามร้อย กิโล แต่ก็พยายามที่จะมาร่วมพิธีอันทรงเกียรตินี้ เพื่อให้เกียรติแก่ลูกๆนักเรียนมาถึงบ้านประมาณตีห้ากว่า นอนประมาณไม่ถึงชั่วโมง ก็อาบน้ำอาบท่ามาเพื่อเป็นเกียรติให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราทุกคนได้มีความตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานั้นเกิดจากความเพียรความพยายามของพวกเราทั้งนั้นนะครับ ขอให้ลูกๆม หก นะครับ ทุกคนจงเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นเยาวชน เป็นสังคม เป็นเยาวชน เป็นที่จะพัฒนาสังคม พัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ขอให้พวกเรามีอนาคตที่ดี มีความสุขตลอดไป ขอขอบคุณ สวัสดีครับ
ในทางที่ชอบ ประกอบด้วยความยุติธรรม โดยมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้าพเจ้า จะตระหนักและรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิแห่งแห่งการศึกษาที่ได้รับ และข้าพเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งโรงเรียนประสาทวิทยาคาร สืบไป
การช่อทองกวาว
ครับช่วงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าช่อ
ของเรา
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชได้แล้วนะเออไม่ไม่พี่น่ารักไม่พี่น่ารักโอเค
วันคืนที่เนิ่นนาน มีเราสองคน ที่ช่วยกันสู้ทนเพื่อความฝัน
อ่ะ
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ท้อทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ชูปกหน่อยชูปกหน่อยชูปกด้วย
ไม่อาจทำให้ใจ
ชูปกด้วยเลย
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
อ่ะ
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ลองพร้อมกันเลยลองพร้อมกันเลย
เพื่อจะมี เรา
แล้วก็
จะมีเราและนายเสมอ
ขอเสียงหน่อย
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จงจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางที่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อะไรเนี่ย
ขอขออยู่แล้วขอเสียงหน่อย
ดูเรียบร้อยไปหน่อยนะ ลุกขึ้นยืนได้ไหม
ไม่อยากจะไม่ใจ
อ่ะยืนเลยครับ
ของเรานั้นเปลี่ยน
ขอโบกหน่อยขอโบกซ้าย
สัญญาที่ให้
ขวา
กัน
ซ้าย
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อจะมี ซ้ายขวาเลยเฮ้ย ขอเสียงเล่าขอเสียงเล่าเดียวๆเลย
สุดยอด รวมทางไม่มีไว้วัน สุดยอดครับสุดยอด